เทศบาลนครแม่สอด ออกหน่วยรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แก่สัตว์เลี้ยงที่ชุมชนตาลเดี่ยวและชุมชนสองแควหนึ่งค่ะ
ที่ทำการชุมชนตาลเดี่ยวและชุมชนสองแควหนึ่งเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายสั่งการให้ นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมว พร้อมรับลงทะเบียนสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยเจ้าของสามารถนำสัตว์เลี้ยงสุนัขและแมวมารับวัคซีนและขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงได้ตามวันและเวลาที่กำหนด คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้ตระหนักถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยงจึงจัดเจ้าหน้าที่กองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สุนัขและแมวแบบให้บริการฟรีตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งมีประชาชนทยอยนำสุนัขและแมวมาฉีดวัคซีนกันเป็นจำนวนมากโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งยังเป็นการลดจำนวนเสี่ยงที่อาจจะนำพาโรคพิษสุนัขบ้าไม่ให้แพร่กระจายตัดวงจรโรคพิษสุนัขบ้าไม่ให้ก่ออันตรายสู่คนโรคพิษสุนัขบ้าเกิดได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยเฉพาะสุนัขร้อยละแปดสิบเป็นสัตว์ที่เป็นสาเหตุนำพาเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเนื่องจากเป็นโรคสัตว์ติดคนแต่สามารถควบคุมป้องกันได้ด้วยการทำวัคซีนประชาชนสามารถนำสุนัขและแมวที่มีอายุตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้ตามวันและเวลาที่กำหนดในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคมช่วงเช้าณที่ทำการชุมชนบัวคูณช่วงบ่ายณที่ทำการชุมชนบ้านทุ่งในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคมช่วงเช้าณที่ทำการชุมชนอินทรคีรีช่วงบ่ายณที่ทำการชุมชนประชารักษ์และในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมช่วงเช้าณที่ทำการชุมชนอิสลามช่วงบ่ายณสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด